เสียงกู่จากครูใหญ่หรือยอดชายนักพัฒนา เป็นชีวิตจริงของครูใหญ่ผู้หนึ่ง ซึ่งได้อุทิศตัวไปทำงานเพื่อพัฒนาโรงเรียนณชนบทแห่งหนึ่งซึ่งห่างไกลความเจริญ
사방이 온통 산으로 둘러싸인 산의 고장 강원도.
ท่ามกลางขุนเขาใกล้ชายแดนเกาหลีเหนือ มีโรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งขาดครูใหญ่
여기는
ครูใหญ่นักพัฒนาท่านหนึ่งได้รับอาสาไปพัฒนาที่โรงเรียนแห่งนี้ นักพัฒนานั้นต้องเป็นผู้ที่ทำงานด้วยความเสียสละไม่เรียกร้องความดีความชอบหรือผลประโยชน์เป็นพิเศษตอบแทน เพราะมิฉะนั้นจะกลายเป็นนักฉวยโอกาส
고장에
ครูใหญ่เดินทางโดยรถประจำทางคันนี้มาลงยังปากทางจะต้องเดินข้ามเขาไปอีกหกกิโลเมตร ท่านเป็นนักทำงานที่ไม่รอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ลงจากรถไม่รอคนมารับแบกของเดินไปทันที
실례하겠습니다. 저 말씀
ทางโรงเรียนส่งชายคนหนึ่งมาคอยรับ แต่เมื่อชายผู้นี้มาพบครูใหญ่ในสภาพเช่นนี้ก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นครูใหญ่จริง เพราะไม่มีมาดครูใหญ่เลย
마중 나오는 길인데 내가 좀 늦었나? 아, 저, 제가 교장입니다만.
และเมื่อครูใหญ่แนะนำตัวเอง เขาก็มองตั้งแต่หัวถึงเท้าเพื่อความแน่ใจ
아니, 정말입니까?
ปรากฏว่าครูใหญ่ใส่รองเท้าขาด คนเราวัดกันด้วยเครื่องแต่งกายภายนอก เห็นใส่รองเท้าขาดเลยไม่ศรัทธา เมื่อไม่ศรัทธาก็ไม่ช่วยแบกของปล่อยให้แบกไปเอง อันนี้จะเป็นบทเรียนบทแรกสำหรับนักพัฒนา ถ้าสร้างศรัทธาไม่สำเร็จการพัฒนาก็ล้มเหลว
김병황 씨는
สภาพภูเขาเกาหลีส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาหัวโล้น เพราะถูกญี่ปุ่นและคนเห็นแก่ตัวมาตัดไม้ทำลายป่าไปหมด ผู้นำการพัฒนานั้นจะต้องเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดจูงใจ เดินคุยไปพักหนึ่งครูใหญ่ก็ใช้วาทศิลป์จูงใจได้สำเร็จชายหนุ่มจึงได้ช่วยแบกของ
해발 팔백십일 미터의 정루산 기슭에 백팔십 호 팔백칠십 명의 주민이 화전을 일고 끈끈이
ชาวบ้าน อยู่กันอย่างอดอยากยากจน เพราะอยู่อย่างเห็นแก่ตัวตัวใครตัวมันจึงไม่มีความหวังในชีวิต ครูใหญ่เดินผ่านหมู่บ้านเข้าสู่โรงเรียน ชาวบ้านก็ยืนมองอย่างเฉยเมยไม่สนใจ ครูใหญ่เองก็ทำเป็นไม่สนใจเหมือนกัน ทั้งที่ความสำเร็จในการพัฒนาก็อยู่ที่ความร่วมมือของชาวบ้านนี่แหละ
이 학교에서 수고해온
เมื่อถึงโรงเรียน
칠십 명 부부 교
ครูน้อยสองคนสามีภรรยาออกมารับ แล้วก็เชิญครูใหญ่เข้าไปสำรวจดูภายในโรงเรียน โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเดียวของหมู่บ้านมีอยู่สองห้องเรียน ครูใหญ่จึงใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีก็เดินสำรวจทั่วโรงเรียน
여 명의 어린이를 한 교실에 두 번씩 복식 수업을 시키고 있었습니다.
เมื่อได้เห็นสภาพที่แท้จริงของโรงเรียนแล้ว ก็มานั่งวางแผนทำงานอยู่ที่ริมอ่างเก็บน้ำ
그 실정을 본
ก่อนจะลงมือทำงานก็ต้องสร้างกำลังใจในการทำงานเสียก่อน ครูใหญ่มีวิธีสร้างกำลังใจด้วยการหวนไปคิดถึงชีวิตของครูใหญ่เมื่อสมัยเป็นเด็ก
것 을 굳게 마음먹었습니다. 그 순간 불우했던 자신의 어린 시절이 되살아났습니다.
ครูใหญ่ก็พาพ่อมาตั้งแต่เด็ก
김 교장은
อยู่กับแม่เพียงสองคน
강원도 인제 땅에
ฐานะยากจน
가난한 농가 에서 태어나
ต้องทำงานหนัก
어린 시절 을
และได้เรียนหนังสือด้วยความยากลำบาก
부모 와 외롭고 가 난한
แต่ความลำบากในวัยเด็กนี่แหละที่รอร้อมให้ครูใหญ่เป็นคนเข้มแข็ง
김 소년 은
และยอมอุทิศชีวิตให้กับการพัฒนาชุมชนชีวิตใหม่
밤에는 늦게까지 공부를 열심히 했습니다.
การทำงานเพื่อพัฒนาสังคม
너무나 도 불우했 던
ก็คือการทำงานกับคนจำนวนมากซึ่งยังมีความคิดเห็นแตกต่างกัน จะต้องมีการประสานความคิดประสานจิตใจ และการประสานวิธีหนึ่งก็คือการประชุมครูใหญ่จึงเริ่มงานด้วยการเรียกประชุมครูทั้งโรงเรียน
군 회의를 열고 우선
และเมื่อครูมาประชุมกันแล้วครูใหญ่ก็เสนอให้ที่ประชุมช่วยคิดหาคำขวัญที่จะปลุกเร้าจิตใจของชาวบ้านให้ตื่นตัวขึ้นร่วมมือกันพัฒนา
부 락에 깊 이 까고 있는
คำขวัญนี้ต้องการเพียงคำขวัญเดียวแต่ทำให้สำเร็จไม่ใช่มีคำขวัญไว้เยอะแยะแต่ไม่ได้ทำเลย ในที่สุดก็ใช้คำขวัญว่าการทำงานหนักเป็นดอกไม้ของชีวิต
학생들에게 나누 어
ช่วยกันเขียนใส่กระดาษแจกให้นักเรียนไปติดตามบ้านของนักเรียนทุกคนไม่ติดเฉพาะโรงเรียน
무 지한 동네 사람들
คำขวัญนี้จึงเป็นประหนึ่งคำมั่นสัญญาที่ครูใหญ่ประกาศกับชาวบ้านว่าถ้าร่วมมือกันทำงานให้หนักแล้วจะได้พบดอกไม้ของชีวิตที่สวยงาม
밝고 올
ครูใหญ่พัฒนาทุกอย่างแม้แต่ระฆังเพื่อเรียกความสนใจจากเด็ก
생활과 온 것
ซึ่งก็ได้ผลดี
그러나 교실이 부족하기 때문에
จากนั้นครูใหญ่ก็หาจุดเริ่มต้นที่จะดึงชาวบ้านมาร่วมมือกันพัฒนา
관내 어린이
แล้วเช้าวันหนึ่งขณะที่ยืนคุมเด็กนักเรียนออกกำลังกายก่อนเข้าห้องเรียน ครูใหญ่ก็พบจุดเริ่มต้น โดยสังเกตเห็นนักเรียนรุ่นโตของหมู่บ้านนี้ต้องเดินทางไปเรียนที่อื่นลำบาก จึงคิดจะสร้างโรงเรียนให้เด็กเหล่านี้ได้เรียนอย่างสะดวกสบาย
군 교육
ก่อนอื่นก็เดินทางเข้าไปในเมือง
장에게
และพบผู้บริหารการศึกษา
학생 전원을
ขอให้ส่งเด็กเหล่านี้ไปโรงเรียนของท่านโดยท่านจะใช้นโยบายพึ่งตนเองสร้างโรงเรียนขึ้นมาไม่รบกวนเงินงบประมาณจากทางราชการ ทางการไม่ขัดข้องจัดการส่งเด็กนักเรียนไปให้ และเมื่อได้รับเด็กนักเรียนมาแล้วครูใหญ่ก็จัดให้รุ่นน้องทำพิธีต้อนรับรุ่นพี่
백삼십여 명의 어린이를 맞아들여 총 육 학급에 이백팔십여 명의 대식구를 거느린 학교가 된 것입니다.
เมื่อมีนักเรียนเพิ่มขึ้น ครูน้อยก็ต้องทำงานหนักขึ้น แต่ครูน้อยที่รับการพัฒนาจิตใจจากครูใหญ่อย่างดีแล้ว ก็ไม่บ่นว่าครูใหญ่ที่หาเรื่องให้ต้องทำงานหนักโดยได้เงินเดือนเท่าเดิม ห้องเรียนไม่พอเรียนก็นั่งเรียนกันตามโคนต้นไม้ตามริมลำธาร และเมื่อฝนตกก็อาศัยคอกม้าของชาวบ้าน ครูมีความตั้งใจจะสอนนักเรียนมีความรู้โดยเร็ว นักเรียนก็มีความกระหายจะเรียนที่ไหนที่ไหนก็เรียนได้ ไม่ต้องรอให้สร้างโรงเรียนเสร็จเสียก่อน เสียเวลา
동네 방앗간이나 헛감을 빌어 수업은 꼭꼭 계속했습니다. 교실, 교실. 김 교장은 가게사 일망정 학생들에게 교실을 마련해준
จากนั้นก็ออกสำรวจหาสถานที่ที่จะสร้างโรงเรียนใหม่ และมาพบที่ถูกใจก็ลงมือเก็บก้อนหินทันที ครูใหญ่เชื่อว่าชาวบ้านที่เห็นแก่ตัวกันมานานนั้น ยังไม่สามารถจะใช้คำพูดจูงใจได้ ต้องอาศัยการทำงานหนักเป็นตัวอย่างจูงใจ
협조해줄 것을 호소했습니다.
แล้วในตอนกลางคืนที่ชาวบ้านว่างจากการทำมาหากิน ก็ขอเชิญมาร่วมประชุม และชี้แจงให้เห็นถึงความจำเป็นที่ต้องร่วมมือกันสร้างโรงเรียนให้ลูกหลานเขาได้เรียนอย่างสะดวกสบาย ชาวบ้านที่ด้อยพัฒนาจิตใจจะคับแคบเห็นแก่ตัว ที่ร้ายคือเจ้าถ้อยหมอความ เขาเถียงครูใหญ่ว่าการสร้างโรงเรียนเป็นหน้าที่ของรัฐบาลไม่ใช่เรื่องชาวบ้าน ถ้ารัฐบาลไม่สร้างเขาก็ไม่ให้ลูกหลานเขาเรียน เขาอยู่มาได้โดยไม่ต้องเรียนหนังสือไม่เดือดร้อนอะไร ลูกหลานก็อยู่ได้เหมือนกัน ครูใหญ่ไม่ต้องมาเดือดร้อนกับเขาด้วย และไม่ว่าครูใหญ่จะชี้แจงอย่างไร เขาก็ยืนยันไม่ร่วมมืออยู่นั่นเอง ครูใหญ่ไม่โกรธ ไม่ท้อใจ ลงมือทำงานต่อไป ตั้งใจจะใช้การทำงานนี่แหละ จูงใจให้ชาวบ้านมาร่วมมือกับท่านทำงานให้จงได้ โดยท่านถือหลักการทำงานที่ว่า พึ่งตัวเองเสียก่อน แล้วสวรรค์จะช่วย สวรรค์รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรประเดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน แต่ก่อนสวรรค์จะช่วย ครูใหญ่ก็ต้องพบอุปสรรคที่สำคัญ ภรรยาครูใหญ่ที่อยู่ในเมือง เดินทางมาตรวจเยี่ยมสภาพความเป็นอยู่ของครูใหญ่ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือครูใหญ่ก็มีภรรยาครูใหญ่
부인은
และเมื่อครูใหญ่รายงานเธอทราบว่าชาวบ้านไม่ร่วมมือกับท่านในการสร้างโรงเรียน เธอก็เลยอบรมครูใหญ่ว่าเรื่องอะไรจะไปเห็นแก่ลูกหลานของชาวบ้าน มันลูกหลานเราเมื่อไหร่ เมื่อพ่อแม่เขาอยากจะให้มันโง่ ก็ปล่อยให้มันโง่ดักดานกันต่อไปก็แล้วกัน บ้านเมืองนี่มันไม่ใช่ของเราคนเดียว คนอื่นเขาเห็นแก่ตัวได้ เราก็เห็นแก่ตัวบ้างสิ กลับไปอยู่ในเมือง และหาความสุขตามภาษาผัวหนุ่มเมียสาวของเราดีกว่า
속으로는 서로를 이해하는 정기.
แล้วเมื่อได้เห็นมือครูใหญ่แล้ว เธอก็ร้องไห้ ที่ได้พบว่ามือครูใหญ่นั้นเกือบไม่ใช่มือคนซะแล้ว
다음 날 이른 새 벽
แต่ครูใหญ่เป็นนักพัฒนาที่มีอุดมการณ์มั่นคง จึงไม่ตามใจภรรยาแต่ได้ชี้แจงให้ยอมรับว่าการที่บ้านเมืองของเราเสื่อมโทรมทุกวันนี้ก็เพราะคนเห็นแก่ตัว เราเป็นครูเราเป็นพ่อเป็นแม่คน เราเป็นผู้ใหญ่ในสังคมนี้ถ้าไม่ลงมือทำให้เป็นตัวอย่างแล้วจะให้ใครมาทำก็ขอให้ภรรยากลับไปอยู่ในเมืองดูแลครอบครัวให้ดีส่วนครูใหญ่ลงมือทำงานต่อไป มีธรรมะคนจะช่วยมากขาดธรรมะคนช่วยน้อย การทำงานของครูใหญ่เริ่มได้รับความสนใจสนับสนุนจากนักเรียนหญิงคนหนึ่งเอามันต้มมาให้เป็นอาหารกลางวัน พอดีเธอได้เห็นครูใหญ่เป็นลมตกเขาก็วิ่งลงไปช่วย แม้จะนอนเจ็บอยู่ก็ยังพยายามจะลุกขึ้นไปทำงานต่อแต่ก็ไปไม่ไหว ก็ขอให้ครูน้อยกลับไปพักผ่อน และเตรียมการสอนเด็กในวันต่อไป ด้วยความรักและห่วงนักเรียนเหมือนลูกหลานของตัวเองจริงๆนอนหลับก็ยังฝันไปว่านักเรียนเล่นฟุตบอลกันแล้วตกเขาครูใหญ่ถึงกับผวาตื่น
꿈속에서 좁은 운동장에서 뛰놀던 어린이가 벼랑에서 떨어지는 것을 보고 깜짝 놀라 깨어났습니다. 그는 아픈 몸에 지게를 지고 작업장으로 나갔습니다. 그는 눈앞의 광경
เมื่ออาการป่วยทุเลาลงก็รีบออกมาจะทำงานต่อแต่ต้องยืนตะลึง เมื่อได้เห็นภาพครูน้อยและเด็กนักเรียน พร้อมใจกันทำงานต่อจากที่ครูใหญ่ทำค้างเอาไว้ โดยครูใหญ่ไม่ได้ออกปากสั่งการ แต่นั้นว่าสวรรค์ ซึ่งที่จริงก็คือครูน้อยกับเด็กนักเรียนที่อยู่ใกล้ตัวครูใหญ่นั่นเอง ได้ลงมือช่วยครูใหญ่แล้ว พลังของนักเรียนหรือพลังมด ช่วยกันทำงานอย่างขยันขันแข็งเพราะเขาภูมิใจมากที่มีส่วนช่วยกันสร้างโรงเรียน ดีกว่าไปวิ่งเล่นซุกซนให้เสียเวลา
안 된다고 방 관만 하 던
เมื่อพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลายเห็นลูกหลานของตัวทำงานเช่นนั้นทนดูอยู่ไม่ได้ก็พร้อมใจกันมาช่วยครูใหญ่ทำงานทั้งหมู่บ้าน โดยครูใหญ่ไม่ได้ออกปากขอร้องอีกเหมือนกัน เป็นว่าสวรรค์ซึ่งคราวนี้ก็คือชาวบ้านทั้งหมู่บ้านนั่นเองได้ช่วยครูใหญ่แล้ว
자기 귀여운 자식에게
เมื่อได้ร่วมมือกันทำงานเพื่อจะสร้างโรงเรียนให้ลูกหลานตัวเองเช่นนี้จิตใจก็พัฒนาขึ้นเห็นคุณค่าของความสามัคคี เขาจึงพากันทำงานอย่างขยันขันแข็งไม่มีการเกี่ยงงอนถึงตอนกลางคืนไม่ยอมหยุดจดคบเพลิงและทำงานต่อ
이렇게 달라진 동네 사람에게 마음속으로 깊은 감사를 드리며 진 계당
เพราะเขาตกลงใจร่วมกันว่าเมื่อสร้างโรงเรียนให้ลูกหลานเสร็จแล้วจะร่วมมือกันสร้างสาธารณประโยชน์อย่างอื่นอันจะทำให้ชีวิตของเขาลูกหลานเขาดียิ่งขึ้น โดยไม่รอเงินงบประมาณเงินผันหรือเงินกสช.เกาหลี
한 마음 한 뜻으로 합쳐 땀을 흘려.
일한 보람으로 방대하고 훌륭한 운동장이 완
ร่วมมือกันทำงานอยู่ไม่นานงานก็สำเร็จ ครูใหญ่ก็เรียกประชุมและกล่าวยกย่องเป็นกำลังใจว่าการที่งานสำเร็จเรียบร้อยรวดเร็วเช่นนี้ก็เพราะความสามัคคีของพวกเราทุกคน และได้พร้อมใจกันตั้งชื่อโรงเรียนนี้เสียใหม่ว่าโรงเรียนแห่งแสงเพลิง จากนั้นก็รวบรวมเงินไปซื้อไม้มาสร้างโรงเรียน ครูใหญ่ตกลงแบ่งงานกับชาวบ้านดังนี้
용기를 얻은
การสร้างโรงเรียนขอให้เป็นหน้าที่ของครูและนักเรียนจะช่วยกันสร้าง
자신의
ส่วนชาวบ้านนั้นขอให้ร่วมมือกันขยันทำงาน
이후 동
และหารายได้เพิ่มขึ้นเพื่อจะนำไปซื้อเครื่องอุปกรณ์การก่อสร้างให้กับโรงเรียน
항상 기계를 준 교장을 보고 어느새 동네에서는 기계 교장이라고 불렀습니다. 기계 교장은
ครูใหญ่แนะนำชาวบ้านว่า โรงเรียนที่ยากจนและเพิ่งเริ่มต้นพัฒนาอย่างเรานี้ความสวยงามไม่จำเป็น ต้องยึดหลักพึ่งตนเองและประหยัด โรงเรียนของเรานั้นจะต้องไม่ให้คนอื่นมาประณามว่าเป็นโรงเรียนขอทาน
그리고 선생과 어린들도 도끼를 하고
นักเรียนก็มีโอกาสฝึกหัดการก่อสร้างไปในตัวโดยการเป็นผู้ทำดินบล็อกเพื่อใช้ทำฝาโรงเรียน และนักเรียนเหล่านี้เมื่อจบชั้นประถมก็สามารถจะสร้างบ้านของตัวเองได้ ชาวบ้านรวบรวมเงินไปซื้อกระเบื้องมุงหลังคาให้โรงเรียน ระฆังเก่าแต่ตัวโรงเรียนใหม่แล้ว
한 달 만에
สี่เดือนต่อมาโรงเรียนก็สร้างเสร็จ
훌륭한
ครูและนักเรียนเข้าใช้โรงเรียนที่เขาช่วยกันสร้างด้วยความภูมิใจ
야외 수 업과 학관에서 공부 안 해도 되게 된 것입니다.
คณะครูสละเบี้ยกันดารไปซื้อเครื่องเล่นดนตรีนักเรียนได้เล่นกัน การได้เล่นดนตรีเช่นนี้ทำนักเรียนตื่นเต้นสนุกสนานรักโรงเรียนมากขึ้น
만 원을 들여
เงินยังมีน้อย
구입하여
ก็หาก้อนอิฐก้อนหินมาเคาะจังหวะกันไปก่อน
학생들로 하여금 정서 생활을 할 수 있도록 했습니다.
แม้โรงเรียนจะสร้างเสร็จแล้วครูใหญ่ก็ยังคงทำงานหนักเพื่อพัฒนาโรงเรียนต่อไป
어깨
เพราะงานพัฒนาหรืองานสร้างความเจริญนี้ทำได้ตลอดชีวิตไม่มีวันหมด
지나온 를 수기
ครูใหญ่บันทึกการทำงานไว้ทุกขั้นตอน
훗날 이 수 기로
และขอเช่าที่ดินบนเขาจากทางราชการเพื่อจะปลูกไม้สนหอมหารายได้กับโรงเรียน
신문 사에 서 국민 이 주 는 장 토 교 육상을 받게
บันทึกของครูใหญ่ ทราบไปถึงหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ที่ดีมีความรับผิดชอบต่อสังคม ก็ช่วยกันตีพิมพ์สนับสนุนออกไปจนทำให้รัฐบาลทราบว่าบัดนี้ครูใหญ่สามารถพัฒนาจิตใจของชาวบ้านให้ขยันให้พึ่งตนเองให้ร่วมมือกันทำงานโดยสร้างโรงเรียนสำเร็จแล้ว
정규
ก็เลยสร้างโรงเรียนให้ใหม่ใหญ่กว่าเก่าเพิ่มครูอีกสี่คนพอกับจำนวนของนักเรียน
교사들
เป็นอันว่าสวรรค์ชั้นสูงหรือรัฐบาลได้ช่วยครูใหญ่แล้ว
이 추곡리에는 가래꼴 약수로 널리 알려
ต่อไปครูใหญ่ก็วางแผนพัฒนารายได้ของชาวบ้านเพื่อจะช่วยนักเรียนมีความอยู่ดีขึ้นการเรียนก็จะได้ผลดีตามไปด้วย โดยสังเกตเห็นว่านักทัศนาจรที่มาเที่ยวบ่อน้ำแร่ในหมู่บ้านขากลับจะซื้อไข่ไก่ไปด้วยนักทัศนาจรเหล่านี้คือตลาดที่เดินมาถึงหมู่บ้านไม่ต้องไปหาให้ยากไข่ไก่เหล่านี้ถึงขายไม่หมดนักเรียนก็จะได้ เอาไปกินเป็นการเสริมสร้างสุขภาพไปในตัว ครูใหญ่จึงสละเงินสามร้อยบาทไปซื้อลูกไก่มาเลี้ยงสองร้อยตัว
공들인 보람으로 세 마리만 실패하고 모두
การเลี้ยงไก่เพื่อเพิ่มรายได้นี้เป็นความคิดริเริ่มของครูใหญ่เองไม่ใช่เลี้ยงตามคำสั่งแต่เลี้ยงตามคำสั่งไม่นานก็เลิก
김 교장의 부임 후 부락은 하루와 달리
ต่อมาเมื่อทางการทราบว่าครูใหญ่เลี้ยงไก่แล้ว ก็ส่งผู้ชำนาญมาช่วยคำแนะนำเพื่อโรงเรียนมีไก่มากขึ้น ไม่ใช่ส่งมาช่วยกินไก่ของโรงเรียน
그를 존경하며 어려운 일에 도움을 청해오곤 했습니다.
ห้าเดือนต่อมาไก่ของเรียนก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และเพื่อให้การเลี้ยงไก่แพร่หลายไปทั้งหมู่บ้านครูใหญ่ใช้กุศโลบายแจกไก่เป็นรางวัลแก่นักเรียนที่ขยันและเรียนดีเอาไปเลี้ยงที่บ้าน แล้วครูจะตามไปตรวจให้คะแนน นักเรียนคนไหนเลี้ยงไก่ได้มากคนนั้นจะได้คะแนนมาก และเพื่อให้นักเรียนเห็นความสำคัญของการเลี้ยงไก่ครูใหญ่จึงจัดพิธีแจกไก่ขึ้นมาอย่างมโหฬาร
학생들의 환성으로 수행했고
นักเรียนรับไก่ไปตัวหนึ่งครูใหญ่ก็จะตบหัวไปคนละทีสองที
각기 집에서 기르게 했습니다.
นักเรียนที่อุ้มไก่เหล่านี้คือทหารกองหน้าที่จะทำสงครามต่อสู้ขับไล่ความยากจนออกไปจากหมู่บ้าน โดยใช้ไก่เป็นอาวุธนั่นเอง
그 결과 동리는 무려 오천 수가 넘 는
และโดยวิธีการเช่นนี้เองทำให้ชาวบ้านต้องเลี้ยงไก่ตามครูใหญ่ไปทั้งหมู่บ้าน เพราะลูกอยากจะได้คะแนนมากก็ไปบังคับให้พ่อแม่ช่วยเลี้ยง
김 교장의 성실한 지도가
ห้าเดือนต่อมาหมู่บ้านนั้นมีไก่เพิ่มขึ้นถึง สี่พัน ตัว ชาวบ้านหมู่บ้านอื่นเห็นหมู่บ้านนี้มีไก่มากเสียงไก่ร้องทั้งวันก็เลยตั้งชื่อให้ใหม่ว่าบ้านไก่ แล้วครูใหญ่ก็ทำสวนครัวตัวอย่างเพื่อช่วยชาวบ้านมีผักกินในฤดูหนาวโดยใช้พลาสติกทำหลังคาและขี้ไก่เป็นปุ๋ย
를 더했.
김 교장은 학교 앞에 돌밭을 개간하여
สำหรับการปลูกไม้สนหอมบนเขา ครูใหญ่ก็ให้นักเรียนช่วยกันเพาะกล้าไม้สนหอม ที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมป่าไม้เกาหลีจำนวน สามหมื่นแปดพัน ต้น
그리고 십삼 정부의 학교림을 사들여 통일동산이라고 이름
และเมื่อกล้าไม้โตดีแล้ว ครูใหญ่ก็นำนักเรียนขึ้นปลูกบนเขา นักเรียนกับต้นไม้ที่เขาปลูกจะเติบโตไปพร้อมๆกัน นักเรียนจะมีความรู้สึกเป็นเจ้าของ เขาจะช่วยกันบำรุงรักษาและคอยระวังป้องกันไม่ให้คนเห็นแก่ตัวมาลักตัดไม้ทำลายป่าได้เป็นอันขาด
이 종무산 기슭은 양봉의 적지입니다. 이에 착안한 김 교장은 이번에는 양봉을 시작했습니다. 학생에게 벌의 조직 사회를 관찰케 하고
ครูใหญ่ก็นำการเลี้ยงผึ้งเข้าสู่หมู่บ้าน โดยการขายไก่ของโรงเรียนไปครึ่งหนึ่ง เอาเงินไปลงทุนเลี้ยงผึ้ง และด้วยวิธีการเช่นเดียวกับการเลี้ยงไก่ คือใช้คะแนนเข้าล่อให้ลูกไปบังคับพ่อแม่ ครูใหญ่ก็สามารถทำให้ชาวบ้านต้องเลี้ยงผึ้งตามครูใหญ่ไปทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านหมู่บ้านอื่นเห็นหมู่บ้านนี้มีผึ้งมากอีก ก็เลยเปลี่ยนชื่อให้ใหม่อีกว่าบ้านผึ้ง
부업을 생각해냈습니다. 총리가 양계와 양봉으로 틀을 잡
เมื่อชาวบ้านเลี้ยงผึ้งกันทั่วถึงเดี๋ยวแล้ว
두
ครูใหญ่ก็ขายผึ้งของเรียนไปครึ่งหนึ่ง เอาเงินไปซื้อวัวมาสามตัว ชาวบ้านที่มีศรัทธาในครูใหญ่อย่างเต็มที่แล้วก็คอยเฝ้าดูว่าครูใหญ่จะทำอะไรอีก พอเห็นครูใหญ่ไปซื้อวัวมาเลี้ยง เขาก็รีบไปซื้อมาเลี้ยงบ้าง ไม่นานหมู่บ้านนี้ก็มีวัวรวมกันเป็นจำนวนนับร้อยตัว และบ้านนี้ก็เลยกลายเป็นบ้านวัว นักเรียนก็ได้เรียนวิธีการเลี้ยงวัวไปด้วย การเรียนเช่นนี้เป็นการเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยตรงและเห็นผลเร็ว เป็นการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ไม่ใช่ศึกษาเพื่อจะทิ้งถิ่น
먼저 삼백여
และบัดนี้ครูใหญ่จะเดินไปไหนชาวบ้านก็โค้งคำนับให้ด้วยความศรัทธา เพราะคำขวัญที่ครูใหญ่ได้ให้ไว้กับชาวบ้านเมื่อมาถึงใหม่ๆว่า การทำงานหนักเป็นดอกไม้ของชีวิตก็ปรากฏผลให้ชาวบ้านเห็นจริงขึ้นแล้ว
김 교장
วัวของโรงเรียนก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน
그리고 한밤중
นักเรียนวิ่งมาขอเชิญครูใหญ่ช่วยไปเป็นหมอตำแยทำคลอดให้แม่วัวของเขา แม่วัวของนักเรียนตัวนี้ศรัทธาครูใหญ่มาก ไม่ได้เห็นหน้าก็ไม่ยอมคลอด
불굴의 의지와 신념은 사람들의 정신을
และเมื่อลูกวัวคลอดออกมาแล้ว นักเรียนยิ้มด้วยความดีใจที่เห็นหน้าลูกวัวของเขาเหมือนกับหน้าครูใหญ่
진 교장은 한
ต่อมาครูใหญ่ก็ขายวัวของโรงเรียนไปส่วนหนึ่ง แล้วเงินไปซื้อเครื่องอุปกรณ์การสอน การทดลองวิทยาศาสตร์และการกีฬาให้นักเรียนได้เรียนได้เล่นอย่างทั่วถึงโดยไม่ต้องรบกวนเงินงบประมาณจากทางราชการ
온갖 작성을
ในฐานะที่เป็นโรงเรียนที่พึ่งตัวเองได้สำเร็จเป็นตัวอย่างที่ดีแก่โรงเรียนอื่นจะทำตามทางการก็ได้ส่งเรือยนต์มาให้เป็นรางวัล โรงเรียนใช้รับส่งนักเรียน และในระหว่างเดินทางครูจะช่วยกันสอนนักเรียนแต่ร้องแต่เพลงที่มีคุณค่าสร้างความเป็นนักพัฒนา และห้ามไม่ให้นักเรียนไปสนใจกับเพลงน้ำเน่าเพลงเล่าจ๋า วันเวลาผ่านไปความสำเร็จของครูใหญ่ก็มีเพิ่มขึ้นจนกระทั่งถึงวันสิ้นปีการศึกษา ครูใหญ่ทำพิธีแจกประกาศนียบัตรให้กับเด็กนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา
부이모
ในงานนี้พ่อแม่ผู้ปกครองก็พร้อมใจกันมาร่วมเพื่อเป็นเกียรติแก่ลูกหลาน
내보낸 모인 학부형들은
และเดี๋ยวนี้ฐานะความอยู่ดีแล้วก็เลยแต่งตัวมาร่วมงานกันอย่างสวยงาม
진 교장님의 노고에
นอกจากจะแจกประกาศนียบัตรแล้วก็ยังได้คืนเงินที่นักเรียนสะสมไว้จากการทำงานให้ใช้เป็นทุนดำเนินชีวิตถ้าไม่เรียนต่อ
통장을 나눠주며 송아지를 장만에 기르라고 그들의 자립정신을 당부했습니다.
เพียงสี่ปีต้นไม้ที่ช่วยกันปลูกก็โตขึ้นถ้าตัดขายในตอนนี้ เพียงต้นละหนึ่งร้อยบาทโรงเรียนก็จะมีเงินถึงเกือบสี่ล้านบาท ความสำเร็จของครูใหญ่ทราบไปถึงประธานาธิบดีซึ่งได้ใช้นโยบายบริหารประเทศยกคนดีตีคนชั่ว ก็ส่งเรือยนต์มารับครูใหญ่ไปทำพิธีแจกเหรียญตรายกย่องขึ้นเป็นเพื่อนผู้ร่วมพัฒนาที่สามารถขจัดความจนความเจ็บความโง่ออกไปจากหมู่บ้านได้สำเร็จ และนี่ก็เป็นประธานาธิบดีปักจุงฮีตัวจริงด้วยนะครับ และยังได้มอบเงินสดให้เป็นรางวัลอีก แปดหมื่น บาทครูใหญ่ไม่เอาไปเป็นประโยชน์ส่วนตัวแต่สมทบกับชาวบ้านสร้างศาลาประชาคมขึ้นมา และในขณะนี้ก็ได้ใช้ศาลานี้ทำพิธีแต่งงานให้ลูกศิษย์ของครูใหญ่เอง
동리와 학교를 위한 다목적 회관으로 사용하고 있습니다.
โดยคุณความดีที่ทางโรงเรียนทำให้กับชาวบ้าน ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันจัดงานเฉลิมฉลองเป็นเกียรติ ในงานนี้มีการแข่งขันกีฬาเพื่อความสามัคคี เล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เล่นแล้วต้องรักกัน ไม่ใช่เล่นแล้วยกพวกตีกัน และต่อไปนี้เป็นการแข่งขันกินวิบากเด็กนักเรียนหญิง
이날만은 온 주민이 학생들과 함께 뛰고 웃고 모든 시름을 잊고 즐겁게 지냈습니다.
การแข่งขันชักเย่อนั้น ถ้าแม่กลัวลูกจะแพ้ก็ลงไปช่วยได้
오청 남직한 붉은 수구의
การ แข่งขันวิ่งผลัด ก็อนุญาตให้พี่ชาย พี่สาว และแม่ลงไปช่วยวิ่งได้
솔선수범의 개척 정신으로 가난과 무지에 시달리며 웃음을 잃었던 수곡 국민학교 어린이들에게 역시 맑은 웃음을 찾아주었.